ค่ะสวัสดีค่ะสำหรับวันนี้นะคะเราก็จะมาสอนพับเหรียญโปรยทานอีกรูปแบบหนึ่งนะคะก็คือจะเป็นรูปของแตงโมนะคะซึ่งแตงโมที่เราจะทำก็จะเป็นแตงโมแบบ ซีกหนึ่งนะคะเดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำเลยนะคะก็ใช้ริบบิ้นนะคะเบอร์2นะคะ ขนาด18นิ้วนะคะแล้วก็ใช้4เส้นนะคะ ก็จะได้4เส้นแบบนี้นะคะครูตัดมาแล้วเรียบร้อยก็ วิธีการนะคะ พับครึ่งเลยนะคะ จากนั้นนะคะก็ ตัดครึ่งของริบบิ้นที่เราพับนะคะตัดออกไปเลยแบบนี้นะคะเราก็จะได้ริบบิ้นทั้งหมด8เส้นนะคะเราก็จะเริ่มทำขั้นตอนแรกนะคะก็หยิบริบบิ้นขึ้นมาเลยนะคะ1เส้น2เส้นนะคะ เอาข้างบนนะคะทับไปเลยแล้วก็พับ มานะคะแบบนี้แบบนี้นะคะแล้วก็พับข้างบนลงมาข้างล่างนะคะ จากนั้นใช้เส้นนี้นะคะสอดเก็บเข้าไปนะคะ จะดูแบบนี้นะคะ เราก็จะได้ลักษณะแบบนี้เหมือนยึดให้ริบบิ้นมันอยู่ด้วยกันก็จะได้เป็น90องศาแบบนี้นะคะทำทั้งหมดเลยค่ะ8 4เส้น ก็จะได้แล้วนะคะทั้งหมด4เส้นแบบนี้นะคะเราก็จะเริ่มต้นเลยนะคะก็คือใช้เส้นที่1นะคะ วางกับพื้นเลยจะได้ง่ายนะคะ เส้นที่2นะคะทับเส้นที่1ไปเลยนะคะแบบนี้ ให้ มุมของมันเนี่ยเหลื่อมกันลงมานิดนึงนะคะ แล้วก็เส้นที่3นะคะ ให้ยกเส้นแรกขึ้นมานะคะแล้วก็เอาเส้นที่1สอดเข้าไปแบบนี้นะคะ เหมือนเป็นการสาน จากสานไปในตัวเลยนะคะแล้วก็เส้นที่3เส้นสุดท้ายนะคะยกตรงกลางขึ้นนะคะ แบบนี้แล้วก็เอา เส้นนี้วางลงไปเลยนะคะ นี่ มันก็จะเป็นการประสานกันแบบนี้นะคะจากนั้น เส้นที่1นะคะเราก็จะมีริบบิ้นข้างละ4เส้นนะคะเราก็หยิบเส้นที่1ขึ้นมานะคะถ้าเส้นแรกมันอยู่ข้างบน พอเราทำมันต้องอยู่ข้างล่างนะคะเหมือนการสานลายสานทั่วไปนะคะ หยิบเส้นที่2ขึ้นมาแล้วก็หยิบเส้นที่4ขึ้นมาแล้วก็เอาเส้นแรกที่เราทำเนี่ย วางลงไปแบบนี้นะคะเส้นที่2ก็เหมือนกันนะคะ ถ้าแรกๆที่นักเรียนทำแล้วมันไม่ค่อยจะ เหมือนทำยากนักเรียนสามารถใช้สกอตเทปนะคะยึดไว้ก่อนได้นะคะ เส้นที่2นะคะก็เหมือนเดิม หยิบเส้นที่1ขึ้นกับหยิบเส้นที่3ขึ้นแบบนี้นะคะ เส้นที่3อันนี้มันอยู่ข้างบนใช่ไหมคะอันต่อไปมันต้องอยู่ข้างล่างก็หยิบเส้นที่2กับหยิบเส้นที่4ขึ้นนะคะ แบบนี้นะคะ แล้วก็เส้นสุดท้ายเห็นไหมคะเส้นที่1ตอนนี้มันอยู่ข้างล่างมันต้องมาอยู่ข้างบน เหมือนลายสานทั่วไปนะคะ ทีนี้เราก็จะได้แบบรูปแบบนี้นะคะก็จับ ริบบิ้นแบบนี้ขึ้นมาแล้วก็ดึงนะคะ ค่อยๆดึงให้มันกระชับทีละเส้นทีละเส้นนะคะ เราก็จะได้รูปแบบเป็นกรวยอะค่ะลักษณะเหมือนกรวย แบบนี้นะคะ พอเราได้ลักษณะนี้แล้วเราก็จะเริ่มเข้ารูปขึ้นรูปมาแล้วนะคะดึงให้ริบบิ้นมันกระชับก็จะได้รูปแบบนี้นะคะเห็นไหมมันก็จะเป็นลายสานนะคะเส้นที่1ค่ะ อันนี้มันอยู่ข้างบนใช่ไหมคะมันต้องอยู่ข้างล่างอันนี้มันอยู่ข้างล่างแล้วมันต้องมาอยู่ข้างบน จับขึ้นมาค่ะสานขัดไปเรื่อย1เส้น ทีนี้ฝั่งนี้ตอนนี้เราจะมีริบบิ้นแค่3เส้นใช่ไหมคะฝั่งนี้มี5เราจะต้องทำให้มันมี4เส้นเท่ากันก็เหมือนเดิมค่ะเส้นที่1ค่ะเส้นแรกฝั่งนี้นะคะอันนี้อยู่ข้างบนมันต้องอยู่ข้างล่าง ก็สานไปค่ะ โอเคตอนนี้เรามี4เส้นเท่ากันแล้วแต่เราขอเป็น2ฝั่งนะคะฝั่งนี้ทำอีก1เส้นค่ะ ตอนนี้มันอยู่ข้างล่างมันต้องอยู่ข้างบน สานไปแบบนี้นะคะ โอเคแล้วก็เหมือนกันค่ะ อันนี้อยู่ข้างบนต้องอยู่ข้างล่าง แบบนี้นะคะ โอเคทีนี้เราก็ค่อยๆดึงนะคะดึงแล้วก็พับ ใส่เหรียญก่อนนะคะขั้นตอนการใส่เหรียญก็ใส่ไปเลย ดึงแล้วก็พับอันนี้ลงนะคะเห็นไหมมันก็จะได้แบบนี้ แล้วก็ดึงให้ริบบิ้นมันกระชับเลยค่ะ โอเคนะคะไม่ต้องไปสนใจว่าทำไมมันไม่เท่ากันนะคะขั้นตอนของการใช้ริบบิ้นมันไม่เท่ากันอยู่แล้วไม่ต้องห่วงนะคะต่อไปก็คือเป็นการเก็บ โดยเส้นที่1นะคะมองตรงนี้นะคะอันนี้มันอยู่ข้างบนมันก็ต้องสอดเข้าไป ตามช่องของมันเลยค่ะแบบนี้เป็นการเก็บริบบิ้นนะคะส่วนอันนี้สอดช่องแรกเลยนะคะ โอเค เส้นที่3เหมือนกันค่ะเวลาเราสอดเก็บก็ให้ดึงไปด้วยนะคะเพื่อให้ริบบิ้นมันกระชับแล้วก็รูปทรงมันจะสวยงามนะคะ แบบนี้ค่ะเก็บทีละด้านเลยค่ะ พอเก็บฝั่งนี้แล้วก็จะมาเก็บฝั่งนี้เหมือนกันค่ะเก็บเหมือนกันเลย สอดเข้าไปเลยค่ะ เวลาเก็บก็ดึงมันด้วยนะคะ สอดเข้าไปตามรูที่มัน อยู่เลยนะคะแบบนี้ สอดเก็บไปเรื่อยๆนะคะ อันนี้เราไม่จำเป็นต้องเก็บจนหมดริบบิ้นก็ได้นะคะ เอาที่สวยงามแล้วก็ ดูแล้วมัน ไม่หลุดลุ่ยออกมาก็น่าจะพอนะคะ เพราะว่าอันนี้พอดีครูตัด ริบบิ้นค่อนข้างยาวนะคะ เพื่อจะได้ง่ายต่อการทำ โอเค แล้วก็สอดเก็บไปเรื่อยๆตามแนวของมันเลยค่ะ เห็นไหมคะ มันก็จะได้เป็นลายสาน พอได้ลักษณะนี้แล้วนะคะ เราก็จะตัด ริบบิ้นเลยนะคะ เวลาตัดริบบิ้นนะคะ ก็ตัดให้ชิดกับ ขอบข้างบนแบบนี้นะคะ เพื่อเราจะได้เก็บความเรียบร้อยเห็นไหมคะ เหมือนเราไม่ได้มีรอยตัดเลย แบบนี้ อันนี้ก็คือเรียบร้อย ก็จะได้ชิ้นแตงโม1ชิ้นนะคะ ทีนี้การทำเปลือกนะคะ เราก็จะใช้ริบบิ้นสีเขียวนะคะ ตัด ยาว 15 นิ้วเหมือนกันนะคะ สอดโดยวิธีการสอดเข้าไปเลยค่ะ เพื่อเป็นการทำเปลือก โดยเปลือกที่เราจะทำ เราจะทำแค่แถวข้างล่างนะคะ เราจะไม่ทำถึงทั้งหมดนะคะ เดี๋ยวดูสอดตามไปเลยนะคะ ตามแนวของริบบิ้น โอเค เห็นไหมคะ อันนี้เราก็จะได้เป็นแตงโม แล้วก็เราจะเพิ่มเม็ดให้มันเหมือนจริงด้วยสีเมจิกนะคะ เขียนเม็ดไปเลย 3 เม็ด เห็นไหมคะ แบบนี้ 2 ฝั่งเลยนะคะ โอเค เรียบร้อยแล้วค่ะ แตงโมนะคะ โอเค เรียบร้อยแล้วนะคะ